บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะคะ จะพาไปชมงานมหกรรมสินค้าเพื่อบ้านที่คุณพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับ HomePro Expo ซึ่งจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ จะมีอะไรให้เลือกซื้อบ้างนะคะ ในช่วงเฮฟเล่เช้านี้ค่ะ
ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ คุณผู้ชมคะ ในเดือนมีนาคมสัปดาห์ก่อนสิ้นเดือนแบบนี้นะคะ ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในงาน HomePro Expo ครั้งที่ สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัด ได้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดแสดงสินค้าสำหรับคนรักบ้านขึ้นค่ะ คอนเซปต์ของงานในวันนี้ก็คือ บ้านป้องกันน้ำ เพื่อชูนวัตกรรมบ้านป้องกันน้ำท่วมครบวงจร มีการสอนเวิร์กช็อปให้กับคุณผู้ชมที่สนใจ หรือท่านผู้ชมว่าทำอย่างไรเมื่อภัยน้ำท่วมมาถึง โดยในงานก็จะมีสินค้าจากแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย รวมทั้งมีบูธเฮเฟเล่มานำเสนอสินค้าที่น่าสนใจหลากหลายประเภท ทั้งสินค้าก่อสร้างหรือฮาร์ดแวร์ที่มีดีไซน์โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัว อุปกรณ์ในห้องน้ำ สินค้า ดี ไอ วาย fitting บานพับ และสินค้าอื่นๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อสินค้าที่ดีและมีคุณภาพกลับบ้านไปอย่างถูกอกถูกใจค่ะ
ที่แน่ๆคือลูกบิดเนี่ยก็เป็นจัดที่ว่าเป็นของเกรด A แล้วก็จับแล้วรู้สึกว่าสบายมือดีครับ บิดก็คือมีความนุ่มนวลนะครับแล้วส่วนซิงค์ สะดือเนี่ยก็ชอบที่ว่าสแตนเลสที่ขึ้นเงาเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นก็โอเคครับ
ก็ดูทั่วๆไปนะฮะแต่ว่าสนใจครับรางเลื่อนของประตูบานเลื่อนของตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็อุปกรณ์บานพับที่จริงแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนี่ยมันมันก็ดีเพราะมันใช้ทนทานแล้วก็จับต้องแล้วรู้ว่ามันดีอะฮะส่วน ของ เลียนแบบหรือของเกรดต่ำกว่าถ้าจะต้องใช้เป็นประจำหรือมากเนี่ยเอาของคุณภาพดีกว่า
I thought I saw a man brought to life.
งานนี้ถือว่าเป็นงานที่รวบรวมสินค้าคุณภาพที่ยกโขยงกันมานำเสนอ และลดราคาสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังตกแต่ง หรืออยากจะดีไซน์บ้านใหม่ๆ ได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพกลับบ้านไปค่ะ สำหรับบูธเฮเฟเล่เองก็ยังร่วมจัดโปรโมชั่นลดราคาสุดพิเศษ เอาใจเหล่านักช็อปอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
I don't know him anymore. There's nothing.
ในการที่เรามาร่วมงานกับทาง HomePro มันเป็นการจัด Exhibition นอกพื้นที่ทำให้เราสามารถที่จะมีการโชว์ตัวสินค้าได้มากขึ้น หลากหลายมากขึ้น เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้น มีการแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆ ให้ลูกค้าเลือกซื้อมากขึ้น ลูกค้าได้เห็นสินค้าหลากหลายกว่า เมื่อลูกค้าเดินเข้าไปหาเราในห้าง แล้วมันก็เป็นการอยากจะทำให้ลูกค้าได้รู้จักกับเราในในตัวสินค้าอื่น ๆด้วยนะคะ จะมีสินค้าลดราคาตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เข้ามาเชิญชมสินค้า ได้ทั้งสินค้าที่มีตัวโชว์และสินค้าที่จะสามารถสั่งของได้จากแคตตาล็อกของเราด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม มหกรรมลดราคาสินค้า HomePro Expo ครั้งนี้ คงถูกอกถูกใจคุณผู้ชมกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็อย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ มหกรรมดีๆของคนรักบ้านแบบนี้ จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เลยล่ะค่ะ
I'm all out of faith. This is how I feel.
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่ Functionality for You
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า